วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำโดนัทค่ะ เป็นโดนัทจิ๋วหรือมินิโดนัทของเรานะคะ วันนี้ไส้ที่เราจะทำเป็นไส้กล้วยหอมช็อกชิพค่ะทุกคนอร่อยมากสำหรับไส้นี้นะ ก่อนอื่นเราก็ตัดกล้วยหอมนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ในแม่พิมพ์เลยค่ะ แล้วก็หยอดแป้งนะ หยอดแป้งก็ให้พอดีกับพิมพ์เลยนะคะทุกคน แล้วก็โรยด้วยช็อกชิพด้านบนค่ะ มันจะออกหวานๆ ขมๆ แล้วก็ได้เนื้อของกล้วยหอมไปค่ะทุกคน อร่อยมากสำหรับไส้นี้นะ ถ้าใครยังไม่เคยทำนะคะ ทุกคนลองทำเลยค่ะ เป็นไส้กล้วยหอมช็อกโกแลตชิพค่ะทุกคน นี่ชิ้นหนาๆอวบๆแบบนี้นะคะ อร่อยมาก หอมกล้วยหอม แล้วก็มีความขมและหวานของช็อกโกแลตชิพค่ะทุกคน ขอบอกว่าไส้นี้อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูเนื้อกันนะคะ ว่าเนื้อเป็นยังไงนะคะ ทุกคน เราฉีกเนื้อออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ มีเนื้อกล้วยหอม แล้วก็มีช็อกโกแลตชิพข้างในนะคะ ทุกคน น่าทานมากสำหรับไส้นี้